สวัสดีครับเพื่อนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ เสาร์สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกสามครับอยู่ที่ ตลาดเก่าโรงพักสรรพยานะครับ ที่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทครับอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊โหนกครับ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทำเส้นสด เองนะครับเป็นร้านบะหมี่นะฮะนี่กำลังทำเส้นบะหมี่พอดีดีเจบอมพาให้ผมคิดขึ้นมาว่านี่คือเหมือนกับทำเส้นพาสต้าเลยไปดูเจ๊โหนกครับ นี่ครับร้านเจ๊โหนกนี่ก็เปิดมา ร้านเจ๊โหนกนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
หกสิบเจ็ดสิบปีรุ่นลูกแล้วเนี่ย
หกสิบปีใช่ไหมครับ
หกเจ็ดสิบปีได้เพราะว่านี่รุ่นลูกแล้ว
หกสิบเจ็ดสิบปีแล้วฮะเนี่ยรีดเส้นเองเลย รุ่นลูกนะฮะเนี่ย แล้วก็เส้นอยู่ตรงนี้ครับถ้าดูจากตรงนี้นะฮะเนี่ย กำลังตากอยู่เลย กำลังตากอยู่เลย ฮะ ก็ไปตากก่อน เนี่ยเส้นเหลืองทำเองฮะ เส้นออกมาแล้วครับนี่ นี่เส้นโอ้ ทำคนเดียวฮะ นี่เป็นของดีของตลาดเก่าโรงพักสรรพยาฮะ อาหารถิ่นเลยแกสโตรโนมี ต้องร้านเจ๊โหนกฮะดูบะหมี่สดลวก นี่ฮะผักลวกใส่เข้าไปหนึ่งถ้วย นี่ฮะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณสูตรแต้จิ๋วนะครับเป็นร้านบะหมี่เก่าแก่ เส้นบะหมี่เปิดมากว่าเจ็ดสิบปีตั้งแต่รุ่นพ่อ แปะโอส่งต่อถึงป้าโหนกพัชรีปรีชามานะสารรุ่นลูกเคล็ดลับความอร่อยเป็นเส้นบะหมี่สด สูตรลับของครอบครัวคือเน้นวัตถุดิบชั้นดีไม่มีสีสารกันบูดครับ นี่ฮะปัจจุบันใช้เครื่องตัดเส้นแต่คุณภาพบะหมี่ไม่ได้ด้อยลงนะฮะ ชวนมาชิมเนี่ย นี่ฮะเมื่อกี้ ป้าโหนกก็เอาไปเส้นไปคลุกกับน้ำมันนะฮะ เส้นไปคลุกกับน้ำมัน กลัวไม่เท่ากันเกลี่ย โอ้โห นี่คือศิลปะในการทำอาหารฮะ อันนี้ผักอะไรครับ เอาผักชีใส่ฮะใส่เข้าไปเลย
ใส่ไหม
เอาตามสูตรทุกอย่างเลย อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
อันนี้ตังฉ่าย
ตั้งชายฮะตั้งชาย มีกุ้งด้วย มีกุ้ง กุ้งมีกุ้ง สับหมูแดง เจ๊โหนกทำใช้เตาถ่านนะเพื่อนๆใช้เตาถ่าน ทำ อันนี้ใส่ โอ้ กระเทียมเจียวนี่ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียว นี่ใส่ซอส ใส่ซอส พริกไทย โอ้โห ชุดใหญ่อะน้ำซุปครับน้ำซุป ใส่น้ำ ใส่น้ำซุป อ่า อ่าหนูกิ๊บขา หนูจิ๊บ น้ำซุปค่ะครับผม โอ้โหเป็นไงคะหนูกิ๊บ เดี๋ยวต้องถามรีวิวโดยถ้าจะอ่าดูครับ อันนี้ลิ้นชุมชน <laughs> ชิมอาหารชุมชน
อืมเยี่ยม
อ่ะเยี่ยมไม่เยี่ยมก็ได้นะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมนะอ่าหนูจิ๊บอันนี้ลิ้นชุมชน ลิ้นชน อ่าทีนี้มีเส้นนะฮะดูอาจารย์วิทยาจะว่ายังไงเส้น โอ้โหนี่คลุกเคล้าด้วยน้ำ คลุกเคล้าด้วยน้ำ เส้นยังไม่เอาเข้าปากครับโอ้โห ซูปแบบเกาหลีไหม เป็นไงเส้น
เหนียวหนึบ
เหนียวหนึบ
แต่ว่าสู้ไม่ได้ว่า เก็บไม่ได้ พอพอเก็บนี่มันเป็นกิโลอ่ะ
เดี๋ยวมา อ่าดูนะครับชิม
ติดติดติดกันหมดเลย
จริงๆผมเคยมาชิมที่นี่สักสองปีกว่ามาแล้ว แต่ตอนนั้นไม่ได้ทำคลิปรีวิวไว้เอ๊ะหรือว่าทำจำไม่ได้ อือหือ นี่คือเส้นทำมือฮะ หนุบ เห็นกันจะๆใช่ไหมฮะว่า ป้าโหนกทำมือ ทุกขั้นตอนประณีตหมด กว่าจะได้ทานนี่ ใส่ไปสิบอย่างนะ ต้มเส้นต้มผัก หั่นหมู กระเทียมเจียวใส่เข้าไป ตั้งถ่าย ราดน้ำซุปน้ำแกงโอ้โหนี่ฮะกว่าได้ทานชานนี้ ตลาดเก่าสรรพยาฮะเดี๋ยว Google Map ไว้ยังมีอาหารตามสั่งด้วยนะฮะ มีกรอบราดหน้าผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ แต่ว่าไฮไลท์คือนี่ฮะเส้นบะหมี่ทำเอง แล้วก็มีกาแฟโบราณเจ๊เขียวเปิดมาสี่ห้าสิบปีเหมือนกันหกสิบปี ป้าโหนฮะ ร้านกาแฟป้าเขียวเนี่ยกี่ปีแล้วฮะ เจ็ดสิบปี พอกันพอกัน
ของแม่เขาเสียอายุแปดสิบ
พอกันนะฮะ
อันนี้ก็รุ่นลูกเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็รุ่นลูก
อันนี้เส้นอะไรอ่ะเส้นเนี่ยเหรอฮะ
แค่นี้แต่ก็ไม่เอากรอบเป็น
อ๋อ เส้นเส้นเส้นทำเองกันเหรอฮะ
เส้นทำเอง
อ๋อโอเคอาจารย์เสกสั่งเหรอ
ทานกรอบ
ใครสั่งอ่ะ ใครนุกกิฟสั่งเหรอ
อ่ะน้องจิ๊บมั้งคะ
อ้าว
สั่งนะฮะ
นุกกิฟสั่งเหรอ โอเค ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ที่ทำคำพิเศษนะครับและมาชิมนะครับผมสวัสดีครับ